สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับช่วงเย็น นะครับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับวันนี้เราจะพาเยี่ยมชมสวนหลังบ้านของเรานะครับหลังจากที่ เรานั้น เคยไป อยู่แต่ในสวนนะครับนะสวน ศูนย์เรียนรู้นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับนะเราไม่ได้ทำสวน แต่ในที่สวนนะครับนะสวนหลังบ้านของเรา นะก็มีกินมีใช้นะครับ วันนี้จะพา ท่านผู้ชมนะครับนะมาเยี่ยมชม นะครับนะต้น กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง 50 นะครับนะก็จะดูนะครับนะหลังบ้านของเราเลย นะครับ ว่าต้น ในหน้าแล้งนะครับนะแต่หลังบ้านของเรานั้นก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับนะนี่เลยครับนะ ดูเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับกล้วยน้ำว้าปากช่องนะครับนะ50นะครับ เดิมทีนั้นนะครับนะ เรานะครับนะได้ นำพันธุ์มานะครับ ต้นเล็กมากนะครับนะต้นเล็กมากนะครับนะก็มีพี่ ที่เคยทำงานด้วยกัน นะครับนะให้ความอนุเคราะห์มานะครับนะก็เดิมทีก็คือได้มาต้นประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม นะที่ผมได้มานะครับนะที่ได้มาต้นประมาณเท่านี้ นะสองต้นนะครับนะแต่ว่า เมื่อ ปลูกไปแล้วนะครับนะก็ตายไปต้นหนึ่งนะครับนะก็ผมเอามาแค่นี้นะครับนะเดิมที นะเมื่อ4 ปี 5 ปีที่แล้วนะครับนะที่ได้มานะครับ ตอนนี้ก็ขยาย พันธุ์ นะครับ มาจน ได้ หลายกอนะครับนะได้หลายกอ นะครับ ท่านก็ดูนะครับนะนี่คือผลผลิต นะที่กำลังขึ้นมานะครับนะก็ พันธุ์ปากช่อง 50 นั้นนะครับนะเขาจะให้ผลผลิตที่ ลำต้นนั้นจะใหญ่นะครับนะลำต้นจะใหญ่นะครับ ก็ จะให้ เครือนะครับเครือหนึ่งก็จะมีหลายหวีนะครับนะก็จะ มีน้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัมนะครับนะต่อเครือนะครับนะก็ในหนึ่ง หนึ่งเครือนั้นก็จะมีหลายหวีนะครับนะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมี1หวี2หวี3หวี4 5 6 7 8 9 10 11นะครับนะก็มีอยู่ อย่างต้นนี้มีอยู่11หวีนะครับนะใน1หวีนั้นก็จะมีอยู่นะครับ นะประมาณ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับนะก็โดยเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ18หวี นะครับนะ18หวี18 ลูกต่อหวีนะครับท่านผู้ชม18 ลูกต่อหวีนะครับอันนี้ก็ดู นะครับความอุดมสมบูรณ์ของ หลังบ้านของเรานะครับนะหลังบ้านที่ทาง กับผมนั้นได้อยู่นะครับอันนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับนะ ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่า จะผลผลิตดีมากเลยนะครับต้นใหญ่นะครับนะก็มีหลายท่าน สอบถามอยากได้พันธุ์ นะอยากได้พันธุ์เหมือนกันนะครับนะแต่ก็ทางเราก็ยังขยาย ไม่ได้เยอะนะครับนะดูครับอย่างเครือนี้นะครับโอ้โหนะครับ อันนี้ก็เพิ่งออกนะครับ นะก็มีอยู่ประมาณ10 หวีเหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็ นะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนะได้ ดูความอุดมสมบูรณ์นะครับนะนี่นะครับ นะลำต้นของเขา นะครับต้นนี้ก็ เริ่มให้ผลผลิตมา อีกแล้วนะครับนะรู้สึกจะ เยอะมากนะครับนะเยอะมากนะใน หลังบ้านของเรานะครับนะอุดมสมบูรณ์นะครับนะ ความอุดมสมบูรณ์หลังบ้านของผมเดิมทีก็ นะครับนะจะเป็น ดินนะครับนะปีที่แล้วนะครับก็ ข้างบ้านก็ตรงข้างๆตรงด้านนี้นะครับ นะเดิมทีก็จะเป็นสวนยาง นะครับนะพอเป็นสวนยางก็ ทำให้ มีร่มเงานะครับนะทำให้กล้วยของเรานั้น ไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะครับก็เลยทำให้ ความอุดมสมบูรณ์ของกล้วยนั้น นะครับนะไม่ใหญ่นะครับแต่พอปีนี้นะครับนะท่านได้จัด ต้นยางออกไปนะครับแล้วก็ได้มีการสร้างบ้าน นะครับได้มีการสร้างบ้านก็ ทำให้ต้นกล้วยของเรานั้นได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะครับแล้วก็น้ำที่เพียงพอ นะครับน้ำที่เขาได้รับก็คือน้ำที่เรา ถ่ายออกมาจากห้องครัวนะครับห้องครัวกับ ห้องน้ำนั่นเองนะครับนะก็จะ เขาก็จะได้ เรียกว่าได้รับ สารอาหารเต็มที่นะครับนะโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย นะครับนะเขาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะลำต้นก็จะใหญ่นะครับนะข้อ นะครับในจุดเด่นของ กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง 50 เนี่ยนะครับ จุดเด่นของเขาก็จะ ลำต้นใหญ่นะครับนะแล้วก็ ลำต้นนั้นจะสูงไม่เกิน 3 เมตรนะครับนะไม่เกิน 3 เมตรนะครับ นะแล้วก็จะให้ ผลดกนะครับนะจะให้ผลดกนะครับ ก็ เครือหนึ่งก็จะ มี น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลต่อเครือนะครับนะแล้วก็ ในหนึ่งหวีเนี่ยจะให้อยู่ประมาณ 18 ลูกต่อหวีนะครับนะอย่างตัวนี้ก็เริ่ม ใกล้แล้วนะครับนะใกล้จะ แก่แล้วนะครับใกล้จะแก่แล้วก็จะได้ บริโภคเร็วๆนี้นะครับนะใครที่ ชอบกล้วยน้ำว้านะครับ ก็ เตรียม นะครับทักมาเลยนะครับทักมาเลยนะครับที่ เฟซบุ๊กของเรานะครับนะครูเอปาฏิหาริย์นะครับ นะนี่นะครับความ อุดมสมบูรณ์ของเรา นะครับนะไม่ใช่มีแค่ ในศูนย์เรียนรู้นะครับนะหลังสวนของเราเราก็ ทำ <coughs> เหมือนกันนะครับนะทำอยู่เหมือนกันนะวันนั้นก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับ กล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ตัดปลีออกนะครับ ตัดปลีออกนะครับ ตัวนี้ก็ เริ่มมีผลผลิตขึ้นมานี่นะครับ นะอันนี้ก็ ออกมาแล้วนะครับนะความอุดมสมบูรณ์ในหนึ่งกอก็ นะจะตกอยู่นะอีก นะครับอยู่ประมาณ2ต้น นะก็ ถึงปีของเขานะครับเขาก็จะขยายออกมา อันนี้เราก็ได้ทำการ ขยายนะครับนะขยายออกมานะอีก3กอนะครับนะก็จะ วางแผนว่าจะให้ นะจะให้เต็มด้านหลังเลยนะครับนะจะให้เต็มด้านหลังนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เขาจะชอบดินลักษณะอย่างนี้นะครับเขาชอบดินเลน นะครับ นะกล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาจะชอบดินเลนเลยนะครับ นะใครที่มีดินลักษณะเป็นดินเลนนะครับ หรือดิน คล้ายๆดินเหนียวนะครับนะคล้ายๆดินเหนียว นะผสมดินเหนียวนะครับนะตอนนี้เขาจะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาจะชอบมากนะครับนะไม่เหมือนกล้วยหอมทอง นะกล้วยหอมทองเขาจะชอบดินร่วนนะครับนะดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายแต่ถ้า เป็นลักษณะของกล้วยน้ำว้าเขาจะชอบ ดิน ประมาณนี่ครับดินเลนนะครับ ประมาณดินเลนดินที่ มี คล้ายๆมีดินเหนียวมาผสมอยู่นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับนะตอนที่เขาเจริญเติบโต นะครับนะนี่คือเราก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับนะนี่ก็คือหลังสวนเล็กๆนะครับนะก็ อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับนะได้ชมว่า บางทีพื้นที่หลังบ้านของเรานะครับ มีพื้นที่ที่ว่างนะครับ ก็มีประโยชน์ มากมายนะครับนะเราก็ สามารถที่จะ ปลูกนะครับเป็นอาหารของเราได้นะครับนะก็ พื้นที่เรามันจะมีเนี่ยนะครับนะก็เรียกว่า บางทีนะครับนะผมก็จะตักน้ำ นะครับนะตักน้ำในโถ ในท่อพักนะครับนะท่อพักขี้ตรงนี้นะครับนะก็รด นะครับนะรดผักนะทุกวันนะครับ นะถ้ามันเต็มนะครับเราก็จะถ่ายโดยใช้ไดโว่นะครับนะดูดนะครับดูดเพื่อที่จะรด ต้นกล้วยนะครับนะต้นกล้วยแล้วก็มีต้นนี้นะครับ ใบเตยนะครับนะปลูกใบเตยนะครับก็อยู่หลังบ้านนะครับ นี่ก็คือ ต้น ดอกพุธนะครับดอกพุธซ้อนนะครับดอกพุธซ้อนนี่ก็ นะครับนะทางร้านดอกไม้นะครับนะร้านดอกไม้เขาก็ สามารถรับซื้อกิ่งนะครับกิ่งละบาทนะครับนะถ้าเรา มีความสามารถนะครับนะติดต่อสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ก็ จำหน่ายได้เหมือนกันนะครับนะแต่ตรงนี้ก็คือทาง เราก็ไม่ได้ นะไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่า เนี่ยตรงนี้นะครับน้ำปุ๋ยตรงนั้นนะครับนะเพราะนั้นท่าน อย่าคิดว่ามันสกปรกมันอะไรนะครับแต่มันคือพืช ผักของเรานั้นชอบมากนะครับนะชอบมากเลยนะครับในลักษณะของ น้ำที่เสียนะครับ มันเสียสำหรับเราแต่เป็นประโยชน์สำหรับต้นไม้นะครับเพราะว่าต้นไม้นี่ เขาจะได้ ธาตุอาหารนะครับนะปุ๋ยที่สมบูรณ์นะครับนะอันนั้นก็ ฝากทุกท่านนะครับนะที่สนใจด้านการเกษตรนะครับนะก็ลอง จะเริ่มต้นจากพื้นที่เล็กๆหลังบ้านก่อนนะครับก่อนที่ เราจะขยายไป พื้นที่ ที่ใหญ่พอมีกำลังของเรานั่นเองขึ้นมานะครับนะตรงนี้ก็ ผมขายอยู่ที่หวีละ30 บาทถึง40 บาทนะครับนะก็สมมุติว่าเครือหนึ่งมีอยู่ประมาณ10หวีนะครับนะ30คูณ10ก็ ตีไปได้หวีละ300แล้วนะครับนะหวีละ300แล้วนะครับนี่ตรงนี้เราก็อยู่ได้นะครับหลังบ้านของเรานะครับนะวันนั้นก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับนะที่มีใจรักในด้านการเกษตรนะครับนะก็ขอให้ลองดูลองทำดูก่อนนะครับนะเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะครับแล้วก็ไป ใหญ่ๆนะครับให้ อันนี้กับกำลังของเรานะครับนะเราไม่ต้องไปจ้างแรงงานไม่ต้องไปอะไรนะครับนะแล้วก็ ให้ ลงทุนด้วยทุนน้อยๆก่อนนะครับนะเพราะนั้นก็ฝาก ทุกท่านด้วยนะครับนะอันนี้ก็สำหรับพวกเราก็คลิปสั้นๆ นะครับนะก็อยากให้ ทุกคนนั้นได้ติดตามนะครับนะผ่าน ช่อง YouTube นะครับนะศูนย์เรียนรู้บ้านนามุยนะครับกด ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะสำหรับของเราวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ